สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดู เอ่อเขาเรียกอะไร เทรลเลอร์เหรอ หางลาก หางพ่วงเหรอ อ่ะสิบสองเมตรนะฮะ หางพ่วงสิบสองเมตรนี่จะเป็นตัวตัวพ่วงทึบนะครับ เนี่ย เป็นตัวพ่วงทึบนะครับ จะเดินเข้าไปดูยังไงเนี่ย ป่าทั้งนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันครับ นะ โอ้สวยจังเลย สวยกิ้งเลยครับดู ขาตั้งของจอร์ดนะครับ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่เนี่ยดีสองสองร้อยทีสองร้อยตันหรือเปล่า ไม่รู้นะ <laughs> พูดเดาๆ อ่ะ ดูครับนี่ครับ ชุดขาตั้งนะครับ ดูชุดช่วงล่างนะฮะ นี่ชุดช่วงล่างครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งของธรรมดานะฮะ ช่วงล่างสวย อ่า ทั้งช่วงล่างสวยทั้งคู่เลย เดี๋ยวเดินก่อน อึ๊บ โอ้ยป่า เพียบเลย เอ่ออึ๊บ เนี่ยครับ ของรุ่นอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าของรุ่นอะไร อ่ะ ไม่ตอบนะ ผมไม่ ผมไม่พูดนะครับ ของรุ่นอะไร เพราะผมไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเป็นสองเพลาแล้วสวยด้วย สวยสวยมากครับ พื้นช่วงล่างอะไรสวยหมดเลย เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะ ขึ้นดูข้างบนกัน ไป มาครับ เอาแบบสะสดกันไป อึ๊บ หนึ่งขั้น อึ๊บ อ่า ดูพื้นนะครับ พื้นค่อนข้างสวยครับ พื้นค่อนข้างสวยนะ สิบสองเมตรเป็นพื้นทึบนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการขนหินนะ ผมว่าเหมาะกับการวิ่งหินนะ ใครวิ่งหินมา ตัวนี้เหมาะเลย อ่ะ มาสองหางนี้ เดี๋ยวลงข้างล่างก่อน อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมคุยกับเฮียเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวคุยกับเฮียแล้วเขาก่อนครับ ราคาจะเป็นยังไงนะฮะ เอกสารผมดูเบื้องต้นละ แจ้งจอดทั้งสองหางนะฮะ เดี๋ยวคุยกับเฮียเขาก่อน เดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับ อ่า สองหางเนี่ยผมคุยราคาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะยกกลับร้านแล้วเราก็เดี๋ยวไปไล่รายละเอียดอยู่ร้านอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหน สองเพลายี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย คือผมเข้าไปดูไม่ได้อะมันเป็นป่า แต่ว่าราคาผมคุยจบแล้ว เดี๋ยวรอน้องชายมายกกลับ คือหางใหญ่น่ะไม่ ไม่ได้ขายนะครับ หางใหญ่เฮียเขาเก็บไว้แต่หางหางสั้น สองหางเนี่ย นะ เดี๋ยวกลับร้านแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดราคาให้ว่าผมจะขายเท่าไหร่ดี โอเค ตามนั้นเนาะเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้น้องชายผมมายกถึงร้านแล้วว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม อีกหนึ่งคันฮะคันนี้นี่ มีคนเล่นแบบนี้ไหมมีใครเล่นแบบนี้หรือเปล่าครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดดูเครื่องนะว่าเป็นเครื่องอะไรยังไง แต่ว่าขอดูภายในก่อนว่าจะเป็นแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านอะ ราคาจะเปิดเท่าไหร่ต้องไปดูที่ร้านเนาะ สภาพเป็นเก่าจอด สภาพก็จอดแหละแต่ก็ดีหน่อยที่อยู่ในร่มเนาะ ดีตรงดูในร่มแหละครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ทีนี้ ปึ๊บ นี่ครับ ยางแฟบยางแบน ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรแต่สวยดี ซูซูกิ เปลี่ยนเครื่องครับน่าจะเป็นเครื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูข้างในว่าเครื่องอะไรยังไง <laughs> เห็นของแปลกก็ ถ่ายถ่ายไปครับทำคอนเทนต์ให้ พี่น้องเราดูไปฟึบปิด ปึ๊บ อ่า เอ๊ะ สวยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปให้ช่างทอนเปิดแล้วก็ดูผมยังไม่ได้เปิดดูนะเนี่ยว่าเป็นเครื่องอะไรอ่ะ แต่ว่าซื้อตกลงซื้อกับเฮียเขาแล้ว กับหางลากสองหางนู่นครับในป่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นตัวไหนอย่างไรเดี๋ยวไปถึงร้านค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวให้ช่างทอนเปิดรายละเอียดดู เครื่องอะไรยังไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรจริงๆครับ เนี่ยครับผมซื้อ กับหางลากสองหางที่อยู่ในป่า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับผม โอเคครับ แบบ คลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะอาจจะตัดตัดต่อต่อ <laughs> เพราะว่ามันถ่ายหลายช่วงซะเหลือเกินครับ วันนี้ก็ผมโทรเรียกรถอ่ะเหมือนเดิมครับ รถสไลด์ม่อนซามูไรสไลด์ออนนะฮะที่ใช้งานประจำเขามีทั้งหกล้อมีหกล้อเล็กหกล้อใหญ่ นี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะวิ่นขึ้น เดี๋ยวจะวิ่นขึ้นนะ นี่ครับมาแล้ว คลิปนี้ มา อ่ามอเตอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับ ขยับไหมเนี่ยเปิดฝั่งนู้นนะ มันเป็นเกียร์ออโต้ได้ เมียน เข้าเมืองมันเป็นเกียร์ออโต้เหรอ อ่า มาครับ ดู ดึงแบบยาวๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อึดอึดอึดยางแบนครับ ธรรมดาครับไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> นี่ครับยางแบน เดี๋ยวไปให้ช่างทอนจัดการอยู่ร้านครับเรื่องอะไรต่างๆ ขับได้ไม่ได้ผมไม่รู้ <laughs> ต้องไปลองครับ ติดอะไรฝั่งนู้นติด ติดคอกเหรอ เนี่ยครับ อ๋อติดคอกอ่ะโอเคครับ อึ๊บ ไอ้น้องเขาดึงออกแป๊บนึง ได้อยู่มั้ง ได้อยู่หรอกได้อยู่ เดี๋ยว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  อึ๊บ กระป๋องข้าวไก่ฮะ อ่ะไปแล้วครับ ขึ้นรถแล้วครับ อ่ะสาดยาวกันไปนะฮะ ก็เมื่อกี้ที่ผมถ่ายเป็นกระท่อนกระแท่นอ่ะคือ ทั้งถ่ายคอนเทนต์ทั้งไปคุยกับเฮียเขาอย่างเงี้ยมันก็คือ ผมไม่ได้ขออนุญาตเฮียเขาถ่ายคอนเทนต์ไงครับมันก็เลยถ่ายแบบต่อเนื่องไม่ได้คลิปนี้เราขโมยถ่ายนะเนี่ย <laughs> อ่านี่ครับ ผมว่ายืนทรงสวยนะ คาริเบียนแวนนะใช่คาริเบียนไหมเนี่ยน่าจะใช่นะ หรือว่าไม่ใช่ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าผม ไม่รู้เดี๋ยวไปค้นรายละเอียดครั้งหนึ่งก่อนว่าใช่คาริเบียนแวนไหม อ่าใครหารุ่นนี้ทักมานะครับเดี๋ยวรู้จัก คือเรื่องเอกสารชุดโอนเดี๋ยวผมให้เฮียเขาหาให้ก่อนนะว่ามีหรือเปล่า แต่เฮียเขาบอกว่ามีแต่ขอเวลาหาก่อนอ่าพูดแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยละ ขึ้นรถละ เดี๋ยวเขาก็จะรัดรัดเสร็จปุ๊บก็จะสไลด์ขึ้นรถฟืด นี่นะครับทีมงานที่ผมไว้ใจนะฮะ ม่อนซามูไรสไลด์ออนใช้กันประจำครับผมส่งรถรับรถผมจะใช้ทีมงานนี้นะครับ แต่ก็มีหลายทีมงานที่ผมเรียกใช้แต่ว่า ถ้าฝั่งเขตขอนแก่นแล้วส่งรถไกลๆผมใช้ทีมงานนี้ครับนี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับเนี่ย วันนี้มาย้ายอยู่ที่ขอนแก่นครับ ก็บริษัทหรือว่าอู่เขาก็อยู่ขอนแก่นพอดี ก็เลยอ่ะโอเคเลยทีนี้ รู้เรื่องครับ อ่ะเขารัดแล้วครับ โอเคครับเรามาดูสไลด์กันนะฮะ สไลด์ใช้ระบบถุงลมครับ นี่ดูครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับโอ้ เขาต่อกันแบบนี้นี่เองผมไม่เคยเจอนะ แบบนี้ผมไม่เคยเจอผมบอกตรง อ่ะ แจ๋วสวยงามอ่ะเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะเริ่มสไลด์ขึ้นละพอสไลด์เสร็จปุ๊บแล้วก็ น้องเขาก็วิ่งไปส่งที่ร้านครับ ก็ เขาส่งรถให้หลายครั้งแล้วครับคันนี้ คือทีมงานนี้คนขับรถเขาจะมีหลายคนนะฮะเฉพาะรถคันของใครของมันอะพูดง่ายๆ อ่าเตรียมอุปกรณ์รัดแล้วอ่าเดี๋ยวโอเคครับรัดเรียบร้อยครับ รัดเรียบร้อยแล้ว สไลด์ขึ้นแล้วครับ แบบนี้นะฮะ สบายเนาะย้ายรถทุกวันนี้ เมื่อก่อนเชื่อไหมครับตอนที่ผมซื้อรถเปิดร้านใหม่ๆอ่ะถ้าซื้อได้แบบนี้ผมต้องมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรแล้วเอารถกระบะผมมาลากกลับ ทุกวันนี้สบายครับกิ้งเดียว เขามาย้ายถึงที่ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ชอบชอบยุคสมัยทุกวันนี้จัง <laughs> เมื่อประมาณนู่นแหละครับเกือบเกือบสิบปีที่แล้วครับที่ผมหาซื้อรถอ่ะ อยู่ในป่าในอะไรแบบนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรแล้วก็ลากกลับพวงมาลัยไม่ดีก็ลากยากอีกโอ้ย แต่ทุกวันนี้สบายครับ ไหลลื่นแบบนี้เลยทุกวันเนี้ยโหสุดยอดจริงๆ โอเค ย้ายกลับแล้วนะครับ ฟืบดูครับดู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 ระบบความสบายครับ ฟืบตั้งถาดฟึบ ตึ๊บแล้วก็จะสไลด์ขึ้นทีนี้นี่ครับ สบายสุดๆ แวบแวบแวบครับ สบายจัง โอเคครับเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วผมจะดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไปคุยกันอยู่ร้านเนาะ โอเคครับขอบคุณทีมงานม่อนซามูไรสไลด์ออนขอนแก่นนะฮะ อ่าโอเคครับพอดี หยุด จากคลิปตัวนี้ไปหลายวัน <laughs> ไม่มีเวลามาทำสักทียกมาจอดไว้นานแล้วนะ แต่วันนี้เป็นวันดีครับจะมาพาดูแบบรายละเอียดนะครับว่า หางลากสองหางเนี้ยที่ผมย้ายมาจากจังหวัดขอนแก่นอะ อะไรมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันชัดๆกับช่างทอนครับวันนี้ ว่าความสวยความอะไรมันเป็นยังไงวันนั้นที่อยู่หน้างานผม ดูไม่ได้อะ มันเป็นป่า เดี๋ยวพาผมพาดูข้างล่างก่อนนะ หวนต่อโอเคครับ โอเคปึ๊บ อ่านี่ฮะ ความสวยความอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะใช่ไหมช่างทอน ความความสวยก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ใช่สวย
เออ ช่วงล่างดูช่วงล่างนะครับดูความสวยของช่วงล่างนะนี่นะฮะ นี่ครับ ขาตั้งของอะไร ช่างทอน
จอร์จ
ของจอร์ดใช่ไหม อ่ะขาตั้งของจอร์ดนะครับ
เยอรมนี
จอร์ดของเยอรมันนะฮะตัวนี้เป็นสองสองเพาเหรอ สวยๆเลยเนาะ ตัวนี้ครับสองเพาสวยเป็น เหมือนกระบะทึบอ่ะ อ่ะ
น้ำหนัก
มีไหม
สามสิบเจ็ดตัน
มีลูกค้าหรือ เอฟ ซี ของเราที่ใช้งานประเภทนี้ไหมครับนี่ดูนะฮะ อ่าโอเคดูนะครับ ขอนแก่นชอทวีนะฮะชุดนี้อ่าโอเค ช่างทอนขึ้นดูกระบะภายในเป็นไงช่างทอน เผาล้อเดี๋ยวเราเอาล้อเอาอะไรมาใส่ให้มันครบนี่ อ่า ดูชุดช่วงล่างนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับความสวยงามครับ สวยสุดที่สุดสวยนะครับผมบอกตรงๆเลย สวย สวยมากครับชุดนี้ ดูการเดินสายเดินอะไรยังโอเคอยู่นะฮะ อ่ามี สำหรับคันที่หนึ่งผ่านไปเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูข้างหลังก่อน เพราะว่าวันนั้นอยู่หน้างานมาดูไม่ได้ นี่ครับข้างหลัง อ่าคันที่หนึ่งผ่านไปแล้วจะไปดูคันที่สอง อะไรจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่เพราะว่าถ่าย ถ่ายแบบกระปิดกระปอย <laughs> ถ่ายแบบกระปิดกระปอยครับคลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องนะ อ่ะดูครับ ดูความสวยนะครับมีใครใช้แบบนี้ไหม อ่ะคันที่หนึ่งผ่านไปดูคันที่สองครับมาครับ อ่ะคันที่สองมา นี่นะ หางต่อ ต่อไฟเรียบร้อย คันที่สองก็โอเคนะช่างถอน ถือว่าโอเคครับ เนี่ย มีใครใช้งานลักษณะนี้ไหม เออ กระบะพื้นภายในเป็นไงช่างทอน สวยอ่า แล้วเราดูข้างล่างกัน ข้างล่างก็ถือว่าสวยนะตัวนี้ขาตั้งของอะไรเนี่ยไม่มียี่ห้อเนาะ
รุ่นเก่า
รุ่นเก่าแต่ว่าก็ตั้งได้อยู่ นี่ครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับเป็นแจ้งจอดหมดทั้งสองหางเลย เป็นแจ้งจอดหมดนะครับ นี่ดูนะฮะ นี่ดูนะครับ ดูครับ อ่า ช่วงล่างอึ๊บพาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างยังจำๆอยู่เลยครับ สองเพาสวยอะ ยังสวยๆอยู่เลย ช่วงล่างอะ อึ๊บ อย่างนี้ครับ นี่นะฮะ พวกยางพวกอะไรไม่ใช่ปัญหาครับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวจัดการนะฮะเดี๋ยวจัดการให้ฮะเปลี่ยนยางออก นี่ครับช่วงล่างครับ ช่วงล่างสวยหมดเลยอ่ะช่างทอน ปึ๊บ ภายในก็ ถือว่าสวยนะ อึ๊บ ยืนพื้นถือว่าผ่านอ่ะ <laughs> อ่ะสวยโอเคมา เรามาฟังดูราคากัน ฟังราคานะครับ หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันห้าเอาดูดิ หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันอ่าโอเค แสนหกแสนห้า แสนหกกับแสนห้าแล้วก็ ไอ คันรถจิ๊บ จิ๊บคันนั้นเอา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  เอกสารยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะจิ๊บคันนั้นเอาแค่ ห้าหมื่นห้าอ่า ห้าหมื่นห้า มันเป็นเป็นเครื่องเบนซินเนาะช่างทอนเนาะแล้วเป็นโฟร์วิลเนาะ อ่าโอเค ก็ท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะฮะ อ่า ไอ ดี ไลน์ผมตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม โอเค ก็ท้ายคลิปแล้วช่างทอน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม